ถ้างั้นแม่จะไปต่อแล้วนะ
ไปหายายหมีก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนแม่หมีงีวิววันนี้นะคะ ขอนำเสนอไอเทม เอาใจคุณแม่บ้านกันบ้างดีกว่าเนาะกับนี่เลยสเปรย์ฉีดผ้าเรียบแฟลร์นะคะ ของเขาเนี่ยจะมีอยู่4สีด้วยกันนะ แต่แม่จิ้มสีนี้เป็นสีส้มออกใหม่มาจากช้อปปี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะกลิ่นออกแนว fruity fruity หอมสดชื่นนะ เขาบอกว่าแค่ฉีดลงไปบนผ้าที่ยับ ตบตบดึงดึงก็จะได้ผ้าที่เรียบนะคะ เหมือนรีดเลยนี่ แม่ทดลองให้ดูแล้ว เห็นไหมทุกคนว่ามันเรียบได้จริงๆ ประทับใจเวอร์ แล้วเนี่ยนะจะบอกเลยว่าเหมาะมากเลยกับคนที่ชอบเดินทางนะคะ พกเจ้านี้ไว้เนี่ยก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าเราจะใส่เสื้อยับๆไปพบปะผู้คน แถมใครที่บางทีเนี่ยมีเวลาน้อยเร่งรีบนะ ฉีดๆแบบนี้เลยนะ ตบๆดึงๆผ้าก็เรียบได้ ง่ายมากๆ แม่เนี่ยประทับใจสุดๆ ปลื้มมากค่ะ และที่สำคัญนะ เขายังมีกลิ่นที่หอมมากๆเลย โอ้โห ปลื้มแล้วปลื้มอีกนะ ถ้ายังไงใครอยากได้เนี่ยแม่จะทิ้งลิงก์เอาไว้นะ ไปตามตำกันได้เลยนะ รับรองเลยว่าถูกใจแน่นอนนะคะ เป็นสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นค่ะทุกคน ถ้ายังไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมนะ กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ